กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BlackzSheepStudio ผม Next Station จะมาเป็นตัวแทนนำเสนอเกมที่มีชื่อว่า Hearthstone กันนะครับ เกม Hearthstone เป็นเกมที่นำตัวละครต่างๆจากโลก World of Warcraft มาต่อสู้กันในรูปแบบการ์ดเกม ซึ่งเกมเกมนี้ถูกสร้างขึ้นโดยค่ายชื่อดังอย่าง Blizzard Entertainment เกมเกมนี้สามารถเล่นได้บนเครื่อง พี ซี Mac และ iPad เท่านั้น เริ่มกันเลยนะครับ เกม Hearthstone มีโหมดให้เราเลือกอยู่ถึง สาม โหมดด้วยกัน โหมดแรกคือ Play Mode เป็นโหมดที่จะให้เราจัด deck ไปแข่งกับผู้อื่นบนโลกโซเชียล ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง โหมดย่อยๆอีก นั่นก็คือโหมด Casual เป็นการสุ่มผู้เล่นบนโลกโซเชียลมาสู้กับเราเพื่อความสนุกสนานและการฝึกฝน แต่อีกโหมดหนึ่งคือโหมด Rank เป็นโหมดที่จะสุ่มผู้เล่นมาแข่งขันกัน แข่งขันกัน โดยผู้ชนะจะได้รับการ rank up และเมื่อ rank ของเรามีเลขน้อยลง เราจะเจอกับคนคู่แข่งที่มีความสามารถสูงขึ้น และทุกๆครั้งที่เราชนะครบสามครั้ง เราจะได้รับเงิน สิบ โก ต่อมาคือ Practice Mode Practice Mode จะให้เราแข่งขันกันกับ เอ ไอ เพื่อฝึกซ้อม Arena Mode โหมดนี้เป็นโหมดที่ให้เราต้องใช้ฝีมือล้วนๆ เพราะว่าโหมดนี้นั้นจะเป็นการสุ่มการ์ดในเกมมา ไม่ใช่การเก็บการ์ดสะสมเข้ามาจัด deck เป็นการ draft ทีละสามใบเลือกแค่หนึ่งใบในนั้นมาจัด deck เมื่อครบ สามสิบ ใบ เราจะสามารถไปแข่งกับคนอื่นได้ เรานั้นจะมีสามชีวิต เมื่อตายครบเกมจบ ยิ่งชนะเยอะจะยิ่งได้รางวัลเยอะ ซึ่งโหมดนี้จะต้องใช้เงินเข้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โก เอาล่ะ คราวนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นสำคัญ นั่นก็คือวิธีการเล่น ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลย สิ่งที่เราต้องมีอย่างแรกเลยนั่นก็คือการ์ด ถ้าหากเราไม่มีการ์ดในเกมนี้เราก็ไม่สามารถเล่นได้ การ์ดเราต้องมีอย่างน้อย สามสิบ ใบ จากนั้นเราเลือกคลาสที่เราต้องการ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป เราต้องเลือกตัวที่ชอบแล้วมาจัด deck กัน เมื่อเราได้ตัวที่ชอบแล้ว คราวนี้เรามาจัด deck deck หนึ่ง deck จะต้องมีการ์ด สามสิบ ใบ เราจะจัดยังไงก็ได้แล้วแต่สไตล์ของเรา แต่การ์ดที่ต้องที่ใช้นั้นจะต้องเป็นคลาสเดียวกับที่เราเลือกหรือการ์ด all class เท่านั้น เมื่อเราจัด deck เสร็จ เราสามารถไปแข่งกับคนอื่นได้ แต่ว่าคุณคงอยากรู้สินะว่าการ์ดเหล่านั้นเราจะหามาได้จากไหน การ์ดแข็งที่แข็งแกร่งขึ้น เราจะหามาจากไหนล่ะ อย่างแรกการ์ด basic ทุกๆครั้งที่ ฮีโร่คลาสของเรา level up เราจะได้การ์ด basic มาเพิ่มขึ้นจนถึงเลเวลที่กำหนด สอง การเปิดซองการ์ด เราจะต้องใช้โกเพื่อทำการเปิด ก็เหมือนกับการเปิดการ์ดปกติของเกมการ์ดต่างๆ อย่างยูกิ หรือ Magic and the Gathering และเราสามารถใช้เงินจริงเพื่อจ่ายเพิ่มเพื่อซื้อหลายๆซองได้เช่นกัน วิธีที่สามนั่นคือการ craft ถ้าหากเราเปิดซองมามากแล้วแต่เรายังไม่ได้การ์ดที่เราต้องการเลย เปิดได้แต่การ์ดห่วยๆ การ์ดเน่าๆ เราจะทำยังไง เราทนไม่ไหวแล้ว เราขี้เกียจหา เราสามารถนำการ์ดที่เราเปิดซองไปย่อย เพื่อแลกเป็นค่าใช้จ่ายในการ craft และเมื่อเรามีค่าใช้จ่ายในการ craft สูงพอ เราก็สามารถจ่ายมันเพื่อทำการ craft การ์ดที่เราต้องการได้ อ้าว แล้วโกหามาจากไหนล่ะ โกนั้นจะหาได้จาก quest รายวัน หรือการลง rank หรือว่าการลง arena เอาละ ถ้าเข้าใจกันแล้ว งั้นเราไป battle กัน กฎการเล่นมีอยู่ง่ายๆ นั่นก็คือทำให้ player ฝ่ายตรงข้าม life หมด เราถึงจะชนะ หรือว่าถ้า player ฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าสู้ไม่ไหวแล้ว มันห่างชั้นกันเกินไป เราสาเขาสามารถกดขอยอมแพ้กลางกระดานได้ อ้าว แล้ว deck นี้มี deck out ชนะ deck out แพ้ไหม อ่า เกมเกมนี้นั้น การแพ้นั้นมีเพียงแค่วิธีด้านบนที่บอกไว้เท่านั้น แต่การ deck out นั้นจะไม่ทำให้เราแพ้โดยทันที เมื่อเรา deck out จะมีรูปยมทูตเกิดขึ้น และจะทำให้ life ของเราลดไป คราวนี้เป็นระบบอื่นๆที่จะทำให้เรานำการ์ดของเราไปสู่ชนะกัน หนึ่งคือ Weapon Weapon นั้นคืออาวุธนั่นเอง อาวุธจะทำให้เราสามารถส่ง player ไปต่อสู้ร่วมกับ minion ของเราได้ ซึ่งอาวุธนั้นจะจะมีโล่อยู่ โล่นั้นถ้าโล่กลายเป็นศูนย์ เท่ากับอาวุธนั้นจะพัง เราต้องใช้มันดูให้ดีก่อน ต่อมา minion หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า monster นั่นเองนะครับ เราจะส่งการ์ดลงไปต่อสู้ นั่นก็คือ minion หรือจะเป็นเป็น spell ก็ตาม อ่ะ แต่ว่า minion นั้นก็มีอยู่หลายประเภทเช่นกัน แต่ที่ผมจะแนะนำหลักๆเลยที่สำคัญมากนั่นก็คือ Taunt เพราะแทบไม่มี deck ไหนที่ไม่ใส่ deck ไม่ใส่การ์ดประเภทนี้ลงไป Taunt นั้นจะมีความสามารถก็คือจะทำให้เราไม่สามารถโจมตีใส่ player หรือ minion ตัวอื่นที่ไม่มีความสามารถ taunt ได้จนกว่าความสามารถ taunt จะหมดไปจากสนาม ต่อมา การสู้ของ minion นั้นทำอย่างไร การสู้ของ minion นั้นจะต้องใช้ค่าพลังโจมตีกับพลังชีวิต minion ทุกตัวจะมีสิ่งนี้ และเมื่อ minion โจมตีใส่ minion จะทำการเอาค่าพลังโจมตีกับพลังชีวิตมาทำการลบกัน เมื่อไหร่ที่เป็นศูนย์การ์ดใบนั้นจะถูกทำลาย ต่อมาคือ Hero Power Hero Power นั้นจะมี skill แตกต่างกัน แล้วแต่คลาสที่เราเลือก แต่ละคลาสก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป แล้วแต่คุณชอบกันเลยทีเดียว ต่อมานั่นคือการ์ด Spell การ์ด Spell นั้นจะมีหลายประเภท นั่นก็คือการ์ดเวทมนต์นั่นเอง ถ้าใครๆรู้อยู่แล้วก็คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ การ์ด Spell ก็ใช้ทิ้งใช้ทิ้งก็แค่นั้นไม่ได้อยู่บนสนาม นอกจากการ์ดประเภทพิเศษพิเศษอย่าง Secret ที่จะเกิดผลเป็นเหมือนการ์ดเคาน์เตอร์ เอาล่ะ
You asked for it.
งั้นเรามาดูวิธีการเล่นต่อไปกันเลย เริ่มแรกนะครับผม เริ่มจากการจั่วเริ่มต้นกันก่อนเลย ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายทำการจั่วการ์ดสามใบ จากนั้นเราทำการทอยเหรียญ ผู้ที่ได้เริ่มก่อนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผู้ที่ได้เริ่มหลังนั้นจะได้จั่วการ์ดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบ จากนั้นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายสามารถเปลี่ยนการ์ดตามจำนวนที่ตนเองไม่ชอบได้กลับเข้า deck การ์ดที่เราไม่จำเป็นในขณะนี้สามารถนำกลับเข้า deck เพื่อทำการจั่วใหม่เอาการ์ดอย่างอื่นขึ้นมา และเมื่อทำการทำรูปแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้เริ่มหลังจะได้การ์ดเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ นั่นคือการ์ด mana พิเศษ จะทำให้เราได้รับ mana ฟรีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอัน ต่อมาเรามาดูถึงระบบ mana กันบ้าง mana คือค่าร่าย mana ของเราจะไว้ใช้ร่ายการ์ดที่เราต้องการเรียกลงมาสู่สนาม ตามที่อยู่มุมบนซ้ายของตัวการ์ดแต่ละการ์ด mana นั้นจะเพิ่ม turn ละหนึ่งเม็ด
My invention.
ซึ่งมันจะเพิ่มตั้งแต่ turn แรกไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนไปถึงสิบ และตันอยู่ที่สิบเท่านั้น เอาล่ะ งั้นเราก็สอนแบบคร่าวๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นระบบอื่นคุณคงต้องไปศึกษากันเอาเองนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ และต้องขอบคุณเว็บไซต์ เกมเด็ด ดอท คอม สำหรับข้อมูลดีๆนะครับ ขอบคุณครับ